พรีวิวฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม B วันที่ 23 มิถุนายน 2568 เซียเทิลซาวเดอร์ตัวแทนจากสหรัฐพบกับเปแอสเชตัวแทนจากฝรั่งเศส คู่นี้คิกออฟกันเวลาตี 2ตามเวลาในบ้านเราราคาบอลคู่นี้ปารีสต่อ 2 ลูก พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกเซียเทิลซาวเดอร์ทีมดังจากเมเจอร์ลีกต้องบอกว่าพวกเขาเหมือนได้เป็นเจ้าบ้านเพราะสนามแข่งเป็นรังเหย้าของพวกเขาอยู่แล้ว แต่เกมนี้เจอกับศึกหนักเนื่องจากเปแอสเชในฐานะแชมป์ยุโรปล่าสุดพวกเขาเพิ่งพลาดท่าพ่ายโบตาโฟโกไป1-0ในนัดล่าสุด เกมนี้ต้องการชัยชนะสถานเดียวทำให้ซีแอตเทิลที่ระดับบอลต่ำกว่าเจอกับศึกหนักอย่างแน่นอน เรทราคาเปิดออกมาให้ยอดทีมจากฝรั่งเศสเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ โดยมองว่าเปแอสเชแข็งแกร่งมากกว่าเกมล่าสุดได้บทเรียนสำคัญมาแล้วด้วย และแมตช์นี้พวกเขาจำเป็นต้องชนะเพื่อโอกาสเข้ารอบต่อไป สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้เปแอสเชเอาชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์ไป 3-0 หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ